คาถาบูชา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ชนะอุปสรรคต่างๆ การงานมั่นคง การเงินมั่งคั่ง สวดตามหรือฟังทุกวัน ดีทุกวัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติจิตตัง เอหิเทวตาหิจะมหาเตโช นะละปูชิโต โสละโห ปัจจยาธิปติ นเลโสจะมหาราชา เมตตาจะกโลยัง มหาลาภัง สทาโสถี พระวันตุเม